สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับการทำ Pick a Card ในวันนี้นะคะ วันนี้เอวาใช้ไพ่พรหมญาณนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ วันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกันนะ แล้วก็จะเป็นการทำนายสั้นๆ เกี่ยวกับพลังงานด้านการงานของคุณในช่วงนี้นะคะ พลังงานด้านการงานของคุณในช่วงนี้ จะเป็นไปในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะ ก็วันนี้มีตัวเลือกมาให้กัน หก ตัวเลือกนะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ จะเป็นแหวนทับทิม ตัวเลือกที่สอง นาฬิกา ตัวเลือกที่สาม มุกติดผม ตัวเลือกที่สี่ จี้กังหันนะคะ ตัวเลือกที่ห้า เป็นเข็มกลัด ตัวเลือกที่หก เป็นแหวนแฟชั่นนะคะ ทำใจให้สบายนะคะ นึกถึงตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ วันนี้จะถามเกี่ยวกับพลังงานด้านการงานของคุณนะคะ เอวาจะนับ หนึ่งถึงสาม ถ้าอธิษฐานไม่ทันก็กดค้างไว้ก่อนได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ กองที่หนึ่ง เอวาสับไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะ กองที่หนึ่งค่ะ วันนี้ใช้ไพ่สองใบนะคะ กองที่หนึ่ง คุณเป็นคนที่ มี ความสามารถทางด้านศิลปะ มีความคิดที่ไม่เหมือนใคร เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ เอ่อ เหมาะกับงานที่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่โลดโผน เป็นอะไรที่อาจจะเป็นแนวสอบสวน อาจจะเป็นตำรวจนักสืบก็ได้ เป็นงานที่จะต้อง มีการคิดวิเคราะห์ อ่า เหมือนค้นหาความจริงอะไรบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นงานทางด้านการแสดงก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยการงานของคุณเนี่ยมีปัญหาที่แก้ไม่ตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบางคนเนี่ยมีปัญหาความรักเข้ามาวุ่นวายในที่ทำงานด้วย แล้วก็ อ่า ความรักนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลย่ำแย่ทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือให้รู้จักหลีกเลี่ยงอันตราย อย่าไปยุ่งกับใคร อย่าไปช่วยเหลือใครแล้วต้องมาเดือดร้อนตัวเองทีหลัง ให้ระวังตัวระวังตนน่ะค่ะ ให้สงบเสงี่ยมในช่วงนี้อย่าออกตัวแรงเนาะ ก็คือค่อนข้าง ไพ่ค่อนข้างแนะนำให้เก็บเนื้อเก็บตัวให้ช่วงที่มันแบบ อ่า เหมือนอยู่ในช่วงที่เสี่ยงอันตรายอะค่ะ ให้ภาวะการณ์ช่วงเนี้ยมันผ่านพ้นไปก่อน ซึ่งอาจจะกินเวลาประมาณ หกถึงหก เดือน หนึ่งถึงหก เดือนนะคะ เป็นช่วงที่ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัว ถ้าสมมุติว่าคุณ เอ่อ มี มีถือไพ่ลับอะไรบางอย่าง หรือว่ามีความ มีความสามารถพิเศษที่เตรียมพร้อมจะเปิดเผย พร้อมที่จะแสดงตน หรือว่ามีโปรเจกต์ที่จะแบบเอามาแล้วมันจะปังอะค่ะ ไพ่แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องบอกใคร เหมือนว่าให้เก็บเงียบไว้ ไม่ต้องแสดงออก เก็บเงียบไว้จนเมื่อถึงเวลาค่อยเปิดเผยออกมา ไม่ควรจะแพร่งพรายความลับ ความสามารถ หรือการถือไพ่เหนือกว่าใครเนี่ย ไม่ควรจะไปแพร่งพรายให้คนอื่นรู้ ควรจะนำมาออกแสดง เอามาใช้เมื่อจำเป็น แล้วก็ให้มันปังไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้เรื่อง ในเรื่องของการระมัดระวังตัว ไม่ มันเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะมีหลาย ๆ คนเนี่ยจ้องที่จะทำร้ายเรา ถามว่าทำได้ไหมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการใช้สติปัญญาของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณรู้จักหลบหลีก รู้จักที่จะ ไม่เปิดเผยจุดอ่อนให้ใคร หรือไม่ก็ อ่า ยอม ๆ เขาไปก่อนนะคะ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถรอดพ้นจาก อ่า การปองร้ายของคนอื่นได้นะคะ จากวิกฤตการณ์ที่มันยากลำบากได้นะคะ มีของดีเนี่ยให้โชว์ปังทีเดียวนะคะ อย่าเพิ่งไปเปิดเผยไปโพธนาความสามารถ หรือ อ่า มีของดีอะไรซ่อนอยู่อะค่ะ อย่าไปเปิดเผยง่าย ๆ ให้ถึงสถานการณ์ที่สำคัญแล้วค่อยโชว์นะคะ เพื่อมันจะได้เป็นกุญแจที่ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะรอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาจากคนที่คอยปองร้ายได้ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความรัก ให้ระวังอย่างมากในเรื่องของความรักในที่ทำงานนะคะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง หลบได้ก็หลบ อย่าเพิ่งไปยึดติดมากนะคะ ดูในช่วง หนึ่งถึงหก เดือนก่อน ให้สถานการณ์ที่มันไม่ซัปพอร์ตเราเนี่ยมันได้คลี่คลายไปก่อน ให้เราได้รู้จักกันมาก ได้เผชิญ อ่า ให้เราสามารถที่จะมีสติปัญญา มีกำลังอ่านสถานการณ์ออก ป้องกันตัวเองได้มากกว่านี้ก่อนนะคะ ถ้าคิดจะมีความรักในที่ทำงาน ยังไม่ใช่เวลานะคะ แล้วก็ถ้ามีอยู่แล้วก็อย่าไปยึดติดมากนะคะ อย่าไป เอ่อ อย่าไปลงทุนมากเนาะ ดูไปเรื่อยๆ หนึ่งถึงหก เดือน อย่าเพิ่งไปลงทุนกับความรักในที่ทำงานนะคะ จะประมาณนี้นะ พลังงานกองที่หนึ่ง เดี๋ยวไปต่อกันที่กองที่สองนะคะ กองที่สองพลังงานด้านการงานของคุณ คุณเป็นคนที่เก่งมากความสามารถเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ได้นะ แล้วก็การติดต่อกับต่างชาติเนี่ยก็มีความสามารถสูง สามารถ เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับติดต่อประสานงานกับต่างชาติก็ได้ ได้ผลดีด้วย เป็นคนที่มีความสามารถ มี มีความเชี่ยวชาญอย่างมากในด้านการทำงานของตัวเองอะค่ะ แล้วก็เป็น เอ่อ อะไรที่แบบคนภายนอกเห็นแล้วยกย่องชื่นชม งานของคุณค่อนข้างเป็นงานที่หนักละเอียด ต้องใช้ความพยายามสูง แล้วก็ต้อง มันเป็นงานของคนเก่ง คนที่ใช้ ต้องมีสติปัญญาสูงในการจัดการงานนะคะ แล้วก็คุณอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับการซัปพอร์ตเรื่องงานเป็นอย่างดี เหมือนว่าถ้าสมมุติขอทุนเนี่ย ก็จะได้ทุนในการ ถ้าจะขอทุนเรียนต่อในช่วงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จมากนะ จะ ก็จะมีการได้รับการสนับสนุนดีทั้งจากผู้ใหญ่ แล้วก็ทั้งจากโชคชะตาที่มองไม่เห็นนะ ชีวิตของคุณในด้านการงานเนี่ย มันอยู่ในเส้นทางที่จะไปถึงในจุดสูงสุดของชีวิตด้านการงานน่ะค่ะ เหมือนคนกองเนี้ย คือคนที่เป็นที่ หนึ่ง ของประเทศ มันเป็นคนที่แบบเก่งเป็นอันดับ หนึ่ง ไม่น้อยหน้าใคร เป็นคนที่ทุกคนไม่กล้าแข่งด้วยอะ มันเหมือนเป็นเกิดมาเพื่อแบบ เป็นเพชรยอดมงกุฎในงานด้านนั้นของคุณนะคะ เป็นคนที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยไม่แข่งด้วย แล้วก็สนับสนุนชื่นชม คนอิจฉาก็มีบ้างประปราย แต่ว่าเขาไม่ได้คิดจะทำอะไร อะไรคุณนะคะ คุณเหมือนเป็นนักปราชญ์ที่คนในสังคมให้ได้รับการยกย่อง แล้วนอกจากเนี้ยการงานของคุณเนี่ย มันเป็นงานที่ประ อ่า นอกจากว่า คุณได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ด้านการเงินมันก็สามารถสร้างการเงินให้กับชีวิตคุณได้อย่างมั่นคงเลยนะ การงานของคุณ การงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย มีแนวโน้มว่ายิ่งไปติดต่อขอทุนการเรียนต่อ การติดต่อเจรจากับต่างประเทศเนี่ย จะได้รับ อ่า การประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ เกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งให้ทุกคนชื่นชมยกย่องนะคะ ช่วงนี้จะทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเนี่ยจะเหมาะกับคุณมาก มันจะเหมือนเป็น เป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ สำเร็จในแบบที่มันไม่ใช่งานง่ายๆ มันเป็นอะไรที่แบบความสำเร็จที่ได้มาด้วยความสามารถที่สูง สูงอย่างมากของตนเองนะคะ เป็นคนเก่งมากๆเลยคนกองนี้ โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกับกองที่สาม กองที่สามพลังงานด้านการงานของคุณในช่วงนี้ เอ่อ เหมือนว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในชีวิตส่วนตัว แล้วมันปัญหาในชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยมันมีเข้ามามีผลกระทบในด้านการทำงานของคุณนะ โดยรวมเนี่ยสภาพแวดล้อมการทำงานของคุณ คุณมี อ่า คุณเป็นคนมีความ โดยพื้นฐานเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงาน มีความสามารถด้านการเจรจา การโน้มน้าวจิตใจคนอื่น แล้วก็ผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ยให้การสนับสนุนชื่นชมเพื่อนร่วมงานก็ให้ความชื่นชมคุณเป็นอย่างดี เป็นคนที่ อ่า อนาคตทางการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง แล้วก็มีโอกาสเติบโตก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ เพียงแต่อุปสรรค ตอนนี้เหมือนจะมีอุปสรรคด้าน ได้ทั้งด้านสุขภาพ แล้วก็ด้านชีวิตส่วนตัวเรื่องความรักก็ได้นะคะ คนกองนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการ อ่า ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น การคบซ้อนนะคะ จะมาวุ่นวายทำให้มันเหมือนจะ อ่า จะรุ่งโรจน์ด้านการงานก็ไปไม่สุด เพราะว่ามีเรื่องชีวิตส่วนตัวเข้ามาดึงรั้งไว้นะคะ ถ้าสมมติสาม ถ้าสามารถเคลียร์ปัญหาของตัวเองได้ในด้านสุขภาพ หรือด้านปัญหาความรักใคร่นะคะ แก้ปัญหานี้ให้ได้ อย่าไปยุ่งกับ อย่าไปผิดลูกผิดเมียผู้อื่น อย่าไปยุ่งกับแฟนของใคร อย่าคบซ้อน แล้วก็สุขภาพร่างกายเนี่ยให้ระวังเรื่อง ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับท้อง เกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับบริเวณท้องหรือไม่ก็ปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ไม่ผิดศีลข้อสามนะ มันจะได้ไม่ฉุดรั้งเรื่องการงานของคุณ เพราะแนวโน้มด้านการงานของคุณเนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบ จะเติบโตมั่นคงไปเรื่อยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ จะประมาณนี้ โอเค ไปต่อกันที่กองที่สี่นะคะ กองที่สี่ พลังงานด้านการงานของคุณ อ่า ช่วงนี้คุณมีโอกาส ความสุข ความสนุกใหม่ๆ ด้านการงานเข้ามามากมายนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเนื้อหอม ใครๆก็อยากจะได้ไปร่วมงานด้วย ถ้าทำงานด้านประชาสัมพันธ์ฝ่ายขาย ก็จะเป็นที่ติดอกติดใจกับผู้รับบริการนะคะ เขาจะชื่นชอบ ชื่นชมคุณอย่างมาก เป็นที่ เอ่อ เป็นที่ชื่นชมหลงใหล อ่า กับคนทั่วไปอะ เหมือนว่ายิ่งงานด้านเจรจาเนี่ยจะได้ผลเป็นพิเศษ งานด้านนักแสดง ก็เหมาะสมเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ถ้าไปขอความช่วยเหลือ ขออนุมัติเงินกู้ เหมือนว่าไปเสนอโปรเจกต์อะไรเนี่ย ก็จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เอาฟ้าร้อง แล้วก็ คนกองเนี้ยช่วงนี้งานจะยุ่งเป็นพิเศษนะ แต่ว่างานยุ่งก็มาพร้อมกับการเงินที่มากขึ้น แล้วก็อนาคตทางการงานที่มั่นคงมากขึ้นด้วย เหมือนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ขายดี ขายดี แล้วก็ ก็เลยมีอะไรให้ทำเยอะ แล้วก็ที่จริงเนี่ยคุณก็ค่อนข้างจะสนุก แล้วก็มีความสุขกับมันมากๆเลยแหละ ช่วงนี้มันเหมือนทำอะไรก็แบบเป็นเงินเป็นทองอะ ลงทุนอะไรไปก็ได้ผลงอกเงยเป็นอย่างดีอะค่ะ เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะ อันเนี้ยกองกองเนี้ยยิ่ง ยิ่งทำเยอะ ยิ่งได้เยอะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบทำอะไรเนี่ยก็จะได้เก็บเกี่ยวได้อย่างเต็มที่ ทำอะไรก็ อ่า ค่อนข้างที่จะสำเร็จเนาะ ลงทุนอะไรไว้ก็จะได้ตามเป้าหมายนะ แต่ค่อนข้างจะบ้างานได้ด้วยนะกองนี้ในช่วงนี้เนาะ มันเหมือนมีอะไรให้ทำเยอะ แล้วที่ทำ เอ่อ อะไรที่ทำอยู่ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ ส่งเสริมคุณไปได้ดีในระยะยาวเลยนะคะ โอเค ตรงกองนี้มีอะไรอีก ถ้าจะ ระวังนิดหน่อยก็คือถ้าสมมุติเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วอะค่ะ ก็ให้ระวังเรื่องการไม่มีเวลาให้กันจน จนความรักมันจืดจางอะนะคะ เหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักสักเท่าไรเลยในช่วงนี้ เพราะว่าอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวเรื่องงานเนาะ อืม โอเค แล้วก็มาดูกองที่ห้านะคะ กองที่ห้าดวงการงานของคุณในช่วงนี้ คุณเป็นคนเก่งมาก มากความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเป็นที่หนึ่งมาตลอด เป็นคนที่ลุยไม่ค่อยมีใครกล้าแข่งด้วย แข่งอะไรไปก็มักจะได้เป็นอันดับหนึ่ง เป็นที่หนึ่ง เป็นที่ต้นๆของรุ่น อ่า เป็นหัวหน้างาน เป็นหัวหน้าเจ้าโปรเจกต์ต่างๆ เป็นคนที่แบบความสามารถสูงมาก แล้วก็คนทั่วไปให้การยำเกรงคุณอย่างมากเลยนะคะ ในเรื่องงาน เหมือนเป็นตัวแม่ของงานเลยนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ย มัน มันเหมือนอาจจะเจอ มันเหมือนเป็นจุดพลิกผันในเรื่องงานนะคะ ก็คือคุณอาจจะ เจอเรื่องที่แบบปัญหาใหญ่ที่แก้ได้ยากเนาะ แก้ได้ยากแล้วทีเนี้ยสิ่งที่จะมาประคับประคองคุณในการจัดการปัญหาใหญ่ครั้งเนี้ย ก็คือ ประสบการณ์แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาของคุณเอง มันจะช่วยประคับประคองคุณไว้นะคะ จะช่วยประคับประคองคุณไว้ได้แค่ไหนก็อยู่ที่ว่าเมื่อก่อนก่อนหน้าเนี้ยทำมามากแค่ไหนนะ บางคนอาจจะเจอการเล่นงานทางด้านการเมืองในการทำงานก็ได้ อาจจะถูกคนใส่ร้ายกลั่นแกล้งหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่ผิดพลาดก็ได้อะ แล้วทีนี้ถามว่ามันออกมาแย่มากไหม ความผิดพลาดนั้นเนี่ยมันจะบรร มันจะบรรเทาได้ก็มาจากผลการทำงานของคุณในอดีต เหมือนว่าถ้าสมมติว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณมีแบ็คดี งานคุณดี ลูกน้องคุณประพฤติดี แล้วก็คุณสร้างกำไรอะไรออกมาได้ดีเนี่ย มันก็เหมือนโทษมันก็ อ่า ผลลัพธ์เนี่ยที่แบบความของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันก็จะเบาบางลงนะคะ ที่จริงกองเนี้ยไม่ได้มีอะไรจะแนะนำมากนะ นอกจากว่าด้วยตัวคุณเองอะ หนึ่งคือคุณเก่งอยู่แล้ว ที่ต้องระวังก็คือการน่าจะเป็นเรื่องของความใจร้อน แล้วก็เรื่องของความประพฤตินะคะ คนกองเนี้ย ความดีที่คุณเคยช่วยเหลือคนอื่น ความดีที่คุณเคยสร้างในผลงานของคุณเนี่ย มันจะช่วยปกป้องคุณให้สามารถที่จะก้าวผ่านจุดพลิกผันครั้งนี้ไปได้นะคะ มันเหมือนเป็นจุดพลิกผันที่คุณจะต้องเผชิญ เผชิญเพื่อที่จะก้าวไปอีกเฟสหนึ่ง ไม่ว่าคุณต้องการที่จะเจอมันหรือเปล่านะ จุดพลิกผันครั้งนี้มันยากที่จะหลีกเลี่ยง แต่ว่ามัน มันเป็นอะไรที่ด้วยเชื่อว่าความเข้มแข็งของคุณเองเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องรับมือผ่านไปให้ได้นะคะ ไพ่ก็จะขอแนะนำนะ ก็คือเรื่องให้สะสมในเรื่องของความดีนะ ทั้งความดีที่มีต่อผู้อื่นในที่ทำงานของตัวเอง แล้วก็ความดีจากการทำงานของคุณนะคะ สิ่งเหล่านี้จะคอยปกป้องคุณนะคะ เอ่อ สำหรับคนกองนี้เอวาเปิดไพ่ให้เพิ่มนะ กองนี้จะบอกว่าการเปลี่ยนอย่าไปยึดติดกับอะไรนะคะ ถ้ามันถึงจะมาถ้าการเดินทางของคุณในการทำงานครั้งนี้มันมาถึงจุดสิ้นสุดเนี่ยปล่อยวางไปเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงจะปกป้องคุณนะ การเปลี่ยนแปลงการไปต่างประเทศ การเปลี่ยนงาน การโยกย้ายงาน การเปลี่ยนแปลงโปรเจกต์ใหม่ๆ มันจะช่วยปกป้องคุณ มันจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ของคุณนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าไปยึดติดกับอะไรเดิมๆนะ ตัวคุณเองเก่งแล้วก็มีความสามารถสูงอยู่แล้วนะ ต่อให้เจอปัญหาอะไรที่มันคาดไม่ถึงเนี่ย อย่าไปยึดติดแล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่กองสุดท้ายนะคะ พลังงานด้านการงานของคุณในช่วงนี้ พลังงานของคุณเนี่ยก็คืออาจจะเป็นรับราชการก็ได้นะคนกองนี้ หรือไม่ก็ทำงานด้านการสวยงาม งานสวยงาม โฆษณาประชาสัมพันธ์ นางแบบนายแบบก็ได้นะคะ การงานของคุณค่อนข้างที่จะมีความลงตัวนะ เหมือนว่า อืม เป็นงานที่สถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยงานลงตัวอยู่ตัวทำอะไรค่อนข้างที่จะราบรื่น ไม่ยังไม่ได้เหมาะที่จะเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เหมือนอะไรที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะราบเรียบราบรื่นดีนะคะ เจออุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยด้วยความสามารถของคุณ คุณสามารถจัดการมันออกมาได้ดี ถ้าสมมติว่าเจอคนไม่ดีเข้ามาระรานเนี่ย คุณสามารถที่จะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถที่ เอ่อ สามารถเปลี่ยนมิตรเป็นศัตรูได้ง่ายๆ หรือไม่ก็เจอคนเข้ามาเสแสร้ง คุณรู้ทันเขา คุณจะสามารถตลบหลังเขาจัดการเขาได้นะคะ เป็นคนที่ปกป้องตัวเองได้ในเรื่องงาน ไม่มีใครสามารถเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณได้นะคะ เป็นคนหูตาไว แล้วก็เป็นบุคลิกเรียบร้อย สุภาพอ่อนโยนนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นที่ชื่นชมกับคนทั่วไปนะ อยู่ในตำแหน่ง ตำแหน่งงานที่ค่อนข้างสบาย งานของคุณ เอ่อ ถ้าเทียบกับคนอื่นๆในเครืองานเดียวกันเนี่ย งานของคุณค่อนข้างที่จะสบาย เป็นที่น่า เป็นที่ยกย่องชื่นชมของคนอื่นๆ แล้วก็หลายๆคนอยากจะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งคุณนะคะ อย่างไรก็ตามแมง เท่าที่ดูพลังงานของไพ่เนี่ย ไม่ได้มีใครมาประทุษร้ายคุณได้นะ งานของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างราบรื่น แล้วก็เป็นปกติสุขดีนะคะ การโดยเฉพาะด้านการติดต่อประสานงานประชาสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างราบรื่นดีนะ เป็นอะไรที่แบบ อ่า ต่อให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรเข้ามาเนี่ย มันอยู่ในความสามารถของคุณที่จะจัดการได้อย่างง่ายดายนะคะ จะประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับทั้งหกกองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ